ปกติโกฮังก็แรงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองโกฮังสาย cri กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะ work ไหม โดยถ้าเราอยากให้โกฮังเราเนี่ยติด cri บ่อยๆนะเราต้องหาตัวละครที่บวก rate critical นะครับอย่างซูเปอร์เซียสองชาร์ลอตนะครับเขาจะ buff rate critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับซูเปอร์เซียสองนะนอกจากที่ผมจะเพิ่ม rate critical แล้วนะครับผมยังเพิ่ม base critical ด้วยนะครับ อย่างทรังเขียวตัวนี้นะครับเขาก็จะเพิ่ม Strike Attack แล้วก็ Critical ให้กับแท็ก Hybrid Saiya นะครับมันก็เลยใส่มาด้วยนะและส่วนสุดท้ายเนี่ยอย่าง Equipment เนี่ยผมก็ได้ใส่มาถึง สอง อันเลยนะครับในด้านของ Base Critical นะครับก็จะประมาณนี้นะครับโดยตัวละครหลักที่เราจะนำไปเล่นนะก็จะมี Super Saiyan สองโกฮังธาตุสีแดงนะครับ Super Saiyan สองโกฮังนะครับธาตุสีเหลืองที่สามารถแปลงร่างได้แล้วก็ Super Saiyan สองชาร์ลอตนั่นเอง โอเคเราจัดทีมกันพร้อมแล้วอธิบายพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน Pvp Mode กันเลยนะ อ่าเจอเป็น Saga from the Movie นะครับโดยการเล่นทีมนี้เราต้องรอชาร์ลอตแปลงร่างก่อนนะครับถึงจะได้ rate cri มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า critical นะครับจะติดกี่ครั้งนะ อืมเปิดเกมมาเป็นโบลี่ครับ สลับมาครับ นี่ไง อ๋อเปลี่ยนเป็นโบแจ็คเลยนะ ปึ๊บ พลังคลื่นเต่าอุ้ยไม่ทันฮะอิชโดน cancel ไปก่อนนะ ปึ๊บ โอเคบัสอาร์ตไป บัสอาร์ตเบรกทีครับ อืม โอเคชาร์ลอตแปลงร่างได้แล้วครับ โอเคจะบอกเลยว่าชาร์ลอตเนี่ยโดนไปหมัดเดียวน่าจะร่วงนะเพราะว่าไม่มีตัว buff ช่วยเขาเลยนะนอกจาก Equipment นะครับ โอ้ยแย่แล้วโอเคได้ครับ บัสอาร์ตไป เอาอีกคีหน่อยโอ้เปลี่ยนเป็นโบลี่ครับ อืมยังไม่ติดคลีครับ นี่ไงแน่นๆเสียงคลีแน่นๆครับโหลดเป็นข้อโอเคน่าจะรอดนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บ ultimate skill ไว้ปิดเกมสวยๆแล้วกัน ต่อยต่อยต่อยไป เราก็ต้องเปลี่ยนชาร์ลอตลงมาเล่นบ่อยๆด้วยนะครับ โอเคเพราะว่ามันต้อง ลงสนามนะถึงจะเพิ่ม rate cri นะครับ โอ้โหโดนนะแต่ว่าเปลี่ยนโกฮังเอามาขลังแล้ว โอเคตีเราไม่ค่อยเข้านะโอ้ไลซิ่งรัดนะแต่ว่าเราเป็นสีเหลืองไงจะตายเปล่า ไม่น่าตายครับ โอเคร้านนิดๆนะครับ บัสอาร์ตนี่ไง สลับโกฮังมาครับ แต่ว่าไม่ได้ buff นะรอบนี้เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนต่อจากชาร์ลอตนะครับ นี่ขนาดติดคีไม่กี่ทีนะครับ แต่ว่ายังแรงอยู่นะ ขนาดไม่ติดมันก็แรงอยู่แล้วอะ หลบครับ มาแล้วชาร์ลอตอ๋อ main ability เป็นรีเลือดนะครับ จำไม่ได้ละสไตล์ไปครับ อืม ตีไม่เข้า แถมบางอีกต่างหาก บัสอาร์ตโอเค เราไม่เปลี่ยนเป็นโกฮังสีเหลืองเดียวนะ เราเราเปลี่ยนโกฮังสีแดงทีเดียวครับ เดี๋ยวเขาจะตายก่อน ฮึบ โอ้แย่แล้วแย่แล้วอุ้ยตัวบางจัดเอ้ย หมัดเดียว โดนอีกทีน่าจะร่วงนะครับ โอเค โอ้เขากด main ability นะครับ จะกดต่อยอีกหนึ่งหมัดหรือเปล่า นี่ไง ใครหลบ มาแล้วซูเปอร์ไซยาสองโกฮัง ขอหน่อย โอเค ตามไปครับบัสอาร์ตนี่ไง โอเค ปิดฉากด้วย Ultimate Skill นะ แล้วก็ Ultimate Skill เราเนี่ย มันยังมีโอกาสติด Critical อีกนะครับ มันจะแรงขนาดไหนเนี่ย ถ้ามันติด โอเค จี จี ครับ โอเค รอบนี้เป็น ก็อตทีนะครับ เราเอาตัวอะไรลงไปก่อนบ้างดีกว่า เอาเป็นโกฮังครับ โอเค หลบสวยครับ กดการ์ดเขียวเด้งออกไปก่อน สไตล์ไป นี่แน่อือ มาแล้ว บลาสใส่หน้าครับ สไตล์ซ้ำมาโอ้เปลี่ยนเป็นเบจิต้านะครับ อือหือ หนาอยู่นะ ไหลกระแทก โอเค ฮึบ ฮึบ เนี่ย นี่เนี่ยหลบได้อะปล่อยก่อนครับ อืม เปลี่ยนชาร์ลอตมาแปลงร่างครับ อืออ่ะ ฮึบ หลบอีกหนึ่งที สไตล์ไป อือเขาน่าจะเปลี่ยนโคบ อ่า เปลี่ยน cover ครับ แต่ว่าเรา Blast Art ไง พลังขึ้นเต่าอีก เออไม่เข้าเลย <laughs> แย่ละ โอเค เกณฑ์หลบมา ฮึบ ปาหยอกๆไป อีกหนึ่งที เคยหลบ ชาร์ลอตต่อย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 ครับ อืม บัสอาร์ตเคยหลบ เปลี่ยนโกฮัง อี อีกทีหน่อยเว้ย ไอ้หนุ่ม เปลี่ยนโกคูแล้ว สีน้ำเงิน เคตีไม่ค่อยเข้าเลย <laughs> เออติดขี้หน่อยเพื่อน เออนี่แหละ นี่ไงล่ะ อีกสักหนึ่งใบไหม อืมไลซิ่งรัดไปเลยครับ วีโดนไหลกระแทกครับ ตามมาหลบครับ แปลงร่างเลย การ์ดเขียวระเบิด เด้งออกไป บัสอาร์ต พลังขึ้นเต่าไปเลยครับ อย่า โอเคเขากดเป็น main ability นะครับจังหวะนี้ต้องหลบครับ ปึ๊บโอเค สไตล์ไป นี่แน่ บัสอาร์ต เบนโกฮัง อือ พลังขึ้นเต่านี่แน่ โอเคเขาเหลือตัวเดียวละต้องปิดฉากเท่ๆครับ โอ้กด main ability มาเหมือนกันครับ เขาเขากดการ์ดเขียวสวนมาเหมือนกันนะ หลบสวยแบบนี้ลาก่อนครับกู๊ดบายนี่พักผ่อนมั่งนะคุณพ่ออันนี้ไปกินนี่ไงล่ะ เรียบร้อย รอบนี้เป็นทีมจากอนาคตทีมแห่งอนาคตเหรอ โอ <laughs> เครอบนี้ก็เป็น ชาร์ลอตไปก่อนมั่งก็ได้นะครับจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูรอบนึงนะ โอเคเปลี่ยนมาใช้เกตหลบให้คุ้มแล้วก็เปลี่ยนตัวกลับเออพอหลบได้ ฮึบ ฮึบโอ้โห เอาวะ โอ้โหเปลี่ยนโกคูมาแล้วมันดูแรงขึ้นเลยเฮ้ยหลบได้หลบ โอเคแปลงร่างครับ เพิ่งสังเกตเขามีน้ำเงินสองตัวเลยนะ จะมาสกัดดาวรุ่งของโกฮังเราเหรอ โอ้โหแย่แล้วครับแล้วชาร์ลอตเราบางด้วยครับถ้าโดนไปเราก็โดนแล้ว หนึ่งใบแรกครับ <laughs> ไหลเป็นข้อเอ้ยตายแน่ๆ เออเอ้าแย่แล้วแย่กว่าเดิมอีก โอเคแปลงร่าง <laughs> เกือบตาย โอเคติดคีไปซะเออ เอาอีกครับ อืม โอเคจังหวะนี้การพลาดกดไลซิ่งรัดดีกว่านะ โอเคเขาเปลี่ยนเป็นโงกุลสีแดง ไม่เป็นไรตายไปซะ หลบครับ อ้าว เปิดการ์ดเขียวนี่ก็เสร็จดีครับ อ้าว เราไม่หลบไม่ได้วะ What <laughs> อะไรวะเนี่ย โดนเลยจังหวะนี้ งงเลย <laughs> กดปัดหลบมานะ เปลี่ยนโกฮังเหลือง cover ก่อน โอเค ต่อยมาดิ โอ้โห แล้วเขาจะฆ่าโกฮังเราเลยนะครับ โอ้โห มาแล้ว ไปเก็บ เก็บไอ้นี่ไว้เล่นนะ ชาลอตไว้เล่น เผื่อได้ขี้อีกรอบนึงก็ยังดี โอ้โห ไม่ทันตั้งตัว โอ้โห แย่แล้วครับ ลบลบไม่ทันครับ <laughs> ตายครับ เรียบร้อย เออ แย่ละ แย่ละคน โอ้ ไรซิ่งรัดหมดเลยอย่างนี้จะคุ้มหน่อย บอกเลยว่าจังหวะนี้เนี่ยเขาทิ้งโอกาสชนะเราไปแล้วนะครับ เท่ากับเขาแพ้นะครับ ถ้าผมได้กด main ability ก็คือ <laughs> ก็คือแพ้ไงล่ะ อือตาย โคตรโหด อัพไป ต่อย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 ไง กด main ability เนี่ยเราต้องยอมโดนกัดฟ้าไปก่อนนะ อย่างนี้เราก็กดกลับไง <laughs> แล้วเขาก็ตาย อืมบอกเลยเลือดเต็มหลอดก็ทนไม่ได้นะครับ สีอะไรก็ทนไม่ได้ นี่คือการ์ดแห่งความตายเว้ยอือเรียบร้อย โอเคสำหรับถ้าเพื่อนชอบใจก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย